ไอไอแบบผม เดินไปขุดทิ้งเลยไหม
ไม่
ทิ้งแม่งหมดเลยสัตว์
พี่พี่อูพี่อูรู้ป่ะไอไอเฮียไอเฮียหัวม่วงมันพูดอะไรใส่ผมรู้ป่ะ
ไอ้เหี้ย อ่ะพูดว่า
อะไร
มันจะจีบฉันเหรอไม่อะที่มันปฏิเสธหน้าด้านๆเลย
กูโดน เอ้ามึงไอ้บอสบอสกูโดนบอกว่าอีไม่ล่ะอี
ฮะ
คือบอกว่า
เลยเลย
โอ้โหของของมึงอย่าบอกว่าอีของกูปวดใจสุดไม่ล่ะฉันมีคนที่อยากจะเต้นด้วยแล้วเออ
ของผมบอกของผม
ผม
เออผมไปหานายกเลยนะผมไปหา
ฉันไม่อยากเต้นกับคุณ
ผมเขาบอกว่าไม่ละขอบใจเขาบอกผมอะ
นายกเลยนะ ฮัลโหล
พอเฮ้ยไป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 พี่พี่ขอ
ฮัลโหล
อาบิ
ดูชอบแป๊บนึงเพื่อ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 มีราคาไง
อ่า
อาบิเกลมึง
เร็วเร็วเร็วดูดูเลยรีบดูเลย
ไม่มีอ่ะ
อาบิเกลมึงจำไว้นะไอสัตว์กูจะกูสองพันห้า
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยแล้วกูกด
ไอ้เหี้ย
หุ่นไล่กาหายากเก็บไว้โอเคซื้อละ
อะไรเนี่ย
อะไรนะซื้อซื้ออะไรผมซื้อซูเกะอะไร
หุ่นไล่การระดับแรพี่มันหาไม่ได้
แต่ตอนเนี้ยสิ่งสิ่งสิ่งที่แร
อีกาผมสลวยแต่มันก็ไม่ต่างจากการไล่อีกาธรรมดา
พี่อู พี่อูพี่พี่อยากเห็นคู่พี่กับผมเต้นไหม
เอ้ย
พี่ พี่มือ
เอ้ยกูจะซื้อของกูซื้อไม่ได้ออกออกไปก่อน
พี่โอ พี่โอ
กูจะซื้อ
พี่โอให้ผมตามพี่เฮลี่จะเต้นกับอเล็กพี่คอยดูนะพี่คอยดูเลยเนี่ยมันยืนอยู่เงี้ยพี่เห็นมันยืนอยู่เงี้ย
อืม
อาบิเกลกูขอให้มึงอ่ะไม่ต้องเต้นก็ได้อ่ะยังดี
แล้ว คือเนี่ยเนี่ยเนี่ยคือเนี่ยคือคือพวกมึงยืนใกล้กันเลยนะกูก็ไอ้สัตว์หรือหยุดมาไอ้เชี่ยหูมุกกันลี
พี่ พี่ดูของผมพี่
พี่อยู่พี่อยู่
อ่ะ
กูกดเริ่มแม่งเลยทัน
กูเต้นกับใครวะเอ้ากูค้าง
กับน้องคนนี้
ก็
นี่
มาเริ่มเต้นเลยสคริปต์ได้ไหมอ่ะไม่ไหวละ
อ๋อ skip ได้ปะไอ้เหี้ย
skip ไหม skip
อาบิเกลกูขอให้มึงอ่ะไม่ต้องเต้นก็ได้อ่ะยังดี
แล้ว คือเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไม่ต้องเต้นก็ได้อ่ะยังดีกูขอให้มึงอ่ะไม่ต้องเต้นก็ได้อ่ะ
สคริปต์ได้ปะ
กูปวดใจว่ะไอ้เหี้ยปวด
skip ไม่ได้ skip ไม่ได้
โอ้โหเฮลี่เต้นกับอเล็กไอ้เหี้ย
โอ้โห
เอ้า
แล้วทำไมพี่เต้นคนละท่าเลยวะ
เฮ้ยอาบิเกลไม่เต้นอ่ะอาบิเกลไม่เต้นนะ
เออ
อาบิเกลอาบิเกลกับเซบี้ไม่เต้นพี่
ไอ
เฮ้ย้เซบาสเตียนไม่เต้นเอ้ยก็ดีแล้ว
ไอพี่จับมือจับมือโย
กูโดนไง
จับมือไว้จับมือจับมือจับ
โอ
โอโย
มือ้
โย
โยโย
พี่พี่พี่ดูขวาสุดพี่ดูขวาสุดพี่ดูขวาสุดส่งผู้หญิง
อะไรวะ
อืม
ทำไมมันดูโง่จังวะ
เออ
อ่าผมออกเกมแล้วนะไม่เล่นละ
เออไม่ไม่อะไรละไปเลิกเล่น
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะ
ผมไม่เล่นละ
ดีกว่าไป
ไปวันนี้พอละ
เฮ้ยไม่เอา
เราบอกเราบอกไปเราบอก
เออพอละคุ้มคุ้มแล้วนะคุ้มแล้ว
ไป
โอ้โหค่ะ
ผมบอกจริงๆด้วยผมไม่เล่นละ
เย้
ความรู้สึกดีจังวะ
เดี๋ยวกูได้เป็นผัวมึงจะทำทุกคืนเลยไอ้เหี้ย
ดีอ่ะ กูไม่ดีเลย
<laughs> อย่าให้กูได้เป็นผัวมึงด้วยเหี้ยกูจะเอา
ไม่คุย
ไอ้เหี้ย
กูจะเอาให้มึงยืนไม่ได้
มึงลองดูของกูมึงลองดูของกู
ไอ้โอ
ดูของกู
ไอ้โอ
ไอ้มึงแบบ
เดี๋ยวให้มิสด้ามเลย
ไอ้เหี้ยเร็วไอ้เหี้ยนั่นเลยอะ
<laughs> อย่างนี้ต้องดันลึก
เอาให้ปากถึงตูด
<laughs>